เข้มแข็งยิ่งชายเราชาวไม้เรียง สร้างชื่อเสียงสามัคคีคงมัน ภาคเพียรเล่าเรียนอยู่ทุกคืนวัน ไม่เคยไหวหวั่น ขยันใฝ่หาวิชา ศิษย์ขอวันทาครูบาอาจารย์ ผู้สร้างฐานชีวิตให้สูงค่า ให้เพียรให้เรียนรู้มีปัญญา ให้สู้ฟันฝ่าศิษย์ขอบูชาด้วยใจ เรียนเล่นกินถิ่นแดนสวรรค์ จะช่วยสร้างสรรค์ ให้โรงเรียนก้าวไกล เราชาวฟ้าเหลืองรุ่งเรืองแจ่มใส ใต้ร่มไม้ใหญ่สดใส สรา อยู่ไหนไกลๆเราชาวไม้เรียง สร้างชื่อเสียงใจหาญกล้าทุกท่าน เทิดธงไรรงอยู่เหนือดวงมารเทิดพระครูยานผู้ให้กำเนิดโรงเรียน
โรงเรียนวัดไม้เรียงตั้งอยู่เลขที่ 211 หมู่ที่ 1 ตำบลไม้เรียง อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช เปิดสอนตั้งแต่ชั้นระดับอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเนื้อที่ทั้งหมด 11 ไร่ 1 งาน 75 ตารางวา มีเขตพื้นที่บริการ 3 หมู่บ้านได้แก่ หมู่ที่ 1 หมู่ที่ 2 หมู่ที่ 9 ตำบลไม้เรียง อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช โรงเรียนวัดไม้เรียงเปิดทำการสอนครั้งแรกตั้งแต่วันที่ 5 กรกฎาคม พุทธศักราช 2474 เป็นสาขาของโรงเรียนประชาบาลตำบลไม้เรียง 1 และในวันที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2475 ได้รับการยกฐานะเป็นเอกเทศ ชื่อโรงเรียนประชาบาลไม้เรียง2มีนายเพิ่มไม้เรียงเป็นครูใหญ่คนแรก และได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนวัดไม้เรียงในปีดังกล่าว ปัจจุบันบริหารงานโดยนางนันทรัตน์สุมน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไม้เรียง บุคลากรในโรงเรียนวัดไม้เรียงมีทั้งหมด 20 คน จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2563 มีจำนวน 340 คน อัตลักษณ์ของโรงเรียนอยู่อย่างพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิสัยทัศน์ภายในปี 2563 โรงเรียนวัดไม้เรียง จัดการศึกษาแก่ประชากรวัยเรียนอย่างทั่วถึง ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณภาพระดับชาติ พันธกิจ จัดการศึกษาแก่ประชากรวัยเรียนทุกคน ให้ได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ โดยพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรมอย่างเต็มศักยภาพของแต่ละบุคคล ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพัฒนาองค์กรให้มีคุณภาพระดับชาติ โรงเรียนวัดไม้เรียงจัดการศึกษาให้บรรลุวิสัยทัศน์พันธกิจ โดยมีภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านเศรษฐกิจพอเพียง ที่ช่วยเหลือส่งเสริมกิจกรรมของโรงเรียนด้วยดีเสมอมา ได้แก่นายประยงรณรงค์ซึ่งเป็นปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน สาขาปราชญ์เกษตรผู้นำชุมชนและเครือข่าย ได้รับรางวัลจากมูลนิธิรามอนแม็กไซไซประเทศฟิลิปปินส์สาขาพัฒนาชุมชนในปีพุทธศักราช 2547 และยังเป็นผู้นำในการสร้างแรงบันดาลใจในการดำเนินการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับบุคลากรและนักเรียนในโรงเรียนวัดไม้เรียงอีกด้วย ผลงานเด่นของโรงเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ตที่สูงกว่าระดับประเทศอย่างต่อเนื่องในปีการศึกษา 2560 และผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ตเป็นลำดับที่ 1 ของศูนย์เครือข่ายการศึกษาในปีการศึกษา 2561 และในปี 2562 โรงเรียนวัดไม้เรียงได้รับเกียรติบัตรโรงเรียนที่มีคะแนนผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ตสูงกว่าระดับประเทศและปีการศึกษา 2561 เด็กหญิงศิริลักษณ์จันทิพย์นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ตวิชาคณิตศาสตร์ 100 คะแนนเต็ม นอกจากนี้โรงเรียนวัดไม้เรียงยังได้รับรางวัลชมเชยการประเมินสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานประเภทประถมศึกษาขนาดกลางปีการศึกษา 2562 และรางวัลระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขในปีการศึกษา 2561 พร้อมกันนี้ได้รับการคัดเลือกจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ให้จัดนิทรรศการเผยแพร่ผลงานการดำเนินงานโล่รางวัลสถานศึกษาต้นแบบการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาควบคุมปัจจัยเสี่ยง ประจำปี 2562 รางวัลโรงเรียนดีไม่มีอบายมุข 2 ปีซ้อน ในปีการศึกษา 2561 และปีการศึกษา 2562
หยุด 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 หยุดเสพ หยุดซื้อ
หยุดขายหยุดทำลายประเทศ
หยุดทำลายประเทศชาติ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธิตาพรเพื่อนเพื่อนค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงพิมพ์ชนกพจวัฒน์ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงจิรปยากิตารมค่ะ พวกหนูสามคนเป็นแกนนำต่อต้านยาเสพติดโรงเรียนวัดไม้เรียงค่ะ
โรงเรียนของเรามีกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดมากมาย โดยเฉพาะโครงการหลักของโรงเรียนเราคือ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขค่ะ
โดยโครงการดังกล่าวได้แบ่งออกเป็น 2 กิจกรรมหลักๆ คือ 1. ยุทธศาสตร์ 5 ด้าน ได้แก่ ด้านการป้องกัน ด้านการค้นหา ด้านการรักษา ด้านการเฝ้าระวัง และด้านการบริหารจัดการค่ะ กิจกรรมที่ 2 คือกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยแต่ละห้องเรียนมีแกนนำ4ฝ่าย คือ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรมค่ะ
โดยล่าสุดโรงเรียนไม้เรียงได้รับรางวัลผ่านเกณฑ์ประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชรประกาศณวันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 ที่ผ่านมาค่ะ
ขอเชิญทุกท่านเดินชมผลงานของโรงเรียนวัดไม้เรียงได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ประเมินสถานศึกษาสีขาวระดับเพชรค่ะ และนี่คือ รางวัล โรงเรียนสถานศึกษาสีขาวระดับเงินค่ะ
โล่รางวัล MOE Awards ประเภทสถานศึกษา และประเภทบุคคล สาขาส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ปีการศึกษา 2559 ผลงานระดับดีเด่น รับรางวัลเมื่อวันที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2561 โล่รางวัล MOE Awards ประเภทสถานศึกษา สาขาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปีการศึกษา 2558 ผลงานระดับดีเด่น รับรางวัลเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2560 นอกจากนี้โรงเรียนวัดไม้เรียง ยังเป็นตัวแทนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 ในการนำเสนอและประกวดกิจกรรมบริษัทสร้างการดี โครงการโรงเรียนสุจริต ณ โรงแรมหันษา JB อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เมื่อวันที่ 18 ถึง 20 กันยายน พุทธศักราช 2563 และยังได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับทอง สถานศึกษา ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ผลการคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปีการศึกษา 2562 ระดับเขตตรวจราชการที่ 6 เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2561 โรงเรียนต้นแบบลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ Active Learning ปีการศึกษา 2562 สถานศึกษาต้นแบบดีเด่น ภายใต้โครงการสร้างจิตสำนึกและความรู้ในการผลิตและบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รางวัลอย.น้อย ระดับเยี่ยม จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข รางวัลเหรียญทองระดับชาติ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 และรางวัลเหรียญทองระดับชาติ กิจกรรมโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ในปีการศึกษา 2562 โดยได้รับรางวัลต่อเนื่องมาเป็นประจำทุกปี และยังได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ กิจกรรมโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทบูรณาการความรู้ในคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ปีการศึกษา 2560 ปีการศึกษา 2561 และปีการศึกษา 2562 รางวัลเหรียญทองระดับชาติ กิจกรรมการแข่งขันผูกเงื่อน เดินทรงตัว โยนบอล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ปีการศึกษา 2559 และได้รับรางวัลอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี รางวัลเหรียญทองชนะเลิศระดับชาติ กิจกรรมการแข่งขันการใช้เข็มทิศ การคาดคะเน และการสะกดรอย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ปีการศึกษา 2559 และได้รับรางวัลต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ทั้งนี้นางนันทรัตน์สุมน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไม้เรียง ยังได้รับรางวัลเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ด้านบริหารจัดการ รางวัลทรงคุณค่าสปท.โอเบกอวอร์ดครั้งที่ 9 ปีการศึกษา 2562 ระดับภาคใต้ และจากการบริหารงานที่ประสบผลสำเร็จส่งผลให้โรงเรียนวัดไม้เรียง เป็นสถานที่ศึกษาดูงาน โดยมีโรงเรียนต่างๆ มาศึกษาดูงาน เช่น โรงเรียนบ้านหนองปลา อำเภอสวี จังหวัดชุมพร และโรงเรียนอื่นๆ ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 อีกด้วย โรงเรียนวัดไม้เรียงยังคงมุ่งมั่น พัฒนาคุณภาพของโรงเรียนในทุกๆด้าน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษาให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไป